Oh no, I hope I don't fall.
เกินลาปตาสเต็ปเดี๋ยวเราเก็บคนเองเพื่อนที่อวยจะไปเด็ดเดี๋ยวเราเก็บลงเบนแล้วก็ไปฟังกระโปรงทั้งเจ็ดที่เดินลงเล่นแล้วกูด่ามึงจะไปเสร็จให้ไปดูในเกมแล้วกูไม่เสียเวลาดิถ้าไปเท่าทุนแรปอย่างเท่ใครเขาจะไปโหดเท่าคุณอยากจะด่าจะดิสคนเดียวไปโหดเท่าลุมเข้ามาบทเกมก็ได้ไปดับว่าลุมนะเอาให้พุนเอาให้รู้ว่าใครจะได้เป็นครูบาอาจารย์ถ้าไปลุมตัวมึงเองก็ไม่รอดเพราะแข่งแต่ละทีคะแนนไม่เคยจะเป็นเอกฉันท์เดี๋ยวกูตบกับบาไม่ต้องพยายามเดี๋ยวเข้าไปลุมแล้วก็ลุมประนามใครที่ถามกูทำไมถึงเก่งมึงก็รู้ว่ากูมีทั้งพรแสวงแล้วก็พรสวรรค์กูลงมาฆ่าถ้าไปตื่นตระหนกฟังที่รับก็หื่นกันหมดฟังกี่ทีก็เป็นความเป็นตัวมึงเองพูดจะเป็นเรื่องสึกมันรัวเป็นเพลงอย่าให้กูพูดให้กูแฉถ้ากูพูดแล้วมึงจะเจ็บเป็นแผลอย่าสะดิดจะโดนกูซ้อนแผนอ่าไม่ฟังเพลงมึงหรอกเอซีเขามีเป็นแสน
แล้วฝากถึงหมาที่เห่าตัวหนึ่งสันดานแบบนั้นใครเขาจะกลัวมึง มาเมื่อมาเองกูนี่แหละตัวตึงใครที่กล้ากับกูกูจะเข้าไปซัดหน้ามึงกูให้มึงรัวมาอีกหนึ่งรอบถ้ากูไม่ชัดกูให้มึงทวนอีกรอบ ถ้ากูอยากจะเจ็บมึงต้องดีอีกกี่รอบควายยังฉลาดกว่าเด็กๆตอบกูทีซิถ้ามันอยากจะฉลาดต้องกินหญ้าไปอีกกี่คอก
รักและสันติ เจีย